กลับมากันอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากเราดูของที่เราช็อปไปแล้ววันนี้นะคะ ก็จะมาชิมเค้กของร้านMandarin Oriental Shop นะคะ เราสั่งมา2ตัวค่ะ ก็คือ1จะเป็น เค้กกาแฟคาราเมลอะค่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว กับอีกอันหนึงก็จะเป็น Mixed Berry อะค่ะ เป็นเหมือนเป็น Water Drop ข้างในน่าจะเป๊ะๆอะไรสักอย่างแต่ว่ายังไม่ได้ชิมค่ะ ก็วันนี้เราจะมาชิมกันให้ดูนะคะ เริ่มตัวไหนก่อนดีคะขวัญ
เริ่มตัวคิดว่าเริ่มตัวนี้ก่อนดีไหมคะเพราะว่าตัวนี้มันเปรี้ยวกว่า
ได้ ใช่
โอเค
ก็ขอชิมตัวนี้นะคะ เนื้อข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมูสแต่ข้างล่างเหมือนจะเป็น บิสกิตแข็งๆอยู่ข้างล่างค่ะ
อันนี้เหมือนป๊อปคอร์นเลยอะข้างนอก
ใช่ค่ะ อืม อืมอร่อยค่ะเป็นรสชาติคาราเมลนะคะ แต่ขอใช้มีดนิดนึงค่ะเพราะตัดยาก ข้างล่างจะเป็นเหมือนบิสกิตอัดแข็งนะคะ
ไหนคะขอส่อง
หรือว่า หรือว่าเป็นเนื้อไม่ค่ะข้างล่างน่าจะเป็นเนื้อช็อกโกแลตนะคะ เนื้อคาราเมล
เหมือนกับพุดดิ้งเลยอะ
ใช่ค่ะ ก็คือรสชาติเนี่ยจะเน้นหนักไปทาง คาราเมลนะคะหอม
อืม
เหมือน Sea salted caramel
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อืม อร่อยค่ะ นอกจากจะเป็นเนื้อครีมข้างในเราจะมี texture
อืม
ของชิ้นแผ่นข้างในที่แทรกอยู่อะค่ะทำให้เหมือนกับว่า ได้สัมผัสที่หลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าคุณฝันลองชิมตัวนี้ไหมคะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวขวัญลองชิมนะคะตกลงใครเลือกอะไรกันแน่เนี่ยคะ
สลับกันชิมค่ะ
โอเคค่ะโอเคนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ mango อะไรนะคะ
อ้าวไม่ใช่ mango ค่ะจะเป็นเบอร์รี่สักอย่างหนึ่ง
อ่า เบอร์รี่นะคะโอเคนะคะอุ๊ย มันดึงดึงอ่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นเหมือน water drop ขอแป๊บนึงนะคะขอหากล้องให้เจอนะก่อนนะ
นี่กล้องกล้องอยู่นี่ค่ะกล้องอยู่นี่ค่ะโอเคค่ะดึงลงหน่อยนิดนึงนะคะกล้อง
เจอไหมคะ
เจอค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามงหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้ยน้ำไหล
water drop
โอเคนะคะเรียบร้อยเดี๋ยวเราขออนุญาต
ชิม
ชิมให้ดู ว่า รสชาติของนางเบอร์รี่นี้ จะแซ่บขนาดไหน
ไหลไม่เลิกเลยค่ะมีอะไรอยู่ข้างในด้วยคะ
ค่ะน้ำแตกค่ะ
อืม
อืมมีกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะนิดนึง ก็กลิ่นพอชัดเจนนะคะเหมือนกับเขาเอามาปั่นนะคะ อืม รสชาติเปรี้ยว อมหวานนิดๆ ผสมกับเค้กที่มันคล้ายๆกับเค้กบิสกิตแต่ไม่ใช่นะคะจะออกคล้ายๆกับวาฟเฟิลเค้กนิดนึง
อืม อืม
กึ่งกึ่งเค้กแข็งๆเหมือนกับ
เจ๊ หา ไม่เจอค่ะ
เหมือนกับเค้กไข่อะค่ะ รสชาติโอเคมากเลย มันเข้ากันกับบลูเบอรี่ที่เขาปั่น blend เรียบร้อยแล้ว เปรี้ยวๆ มันกลมกลืนกันมากเลยนะคะ
อืม
กินกับน้ำชาโอเคมากเลย โอเค งั้น
วันนี้เราก็
อาทิตย์สปาแล้วก็อาทิตย์ขวัญ
ค่ะ
วันนี้บ๊ายบายขอตัวนะคะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ เพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาทำต้นคริสต์มาสให้โค้งด้วยนะ
อืม